เรามาถึงครับค่ำคืน Friday Night ครับวันที่ 22 สิงหาคมแบบนี้ครับบอกเลยโปรแกรมที่กำลังรอคอยครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันครับทางด้านลาลิกาสเปนแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศส วันนี้ครับทยอยกันกลับมาฟาดแข้งแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าสถิตินะครับแล้วก็กระแสต่างประเทศเนี่ยนะครับสำคัญมากๆนะครับในการที่จะติดปลายนวมครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาครับที่จิ้มดีๆสักที่หนึ่งภัตตาคารที่มั่นคงครับแนวทางที่ชัดเจนนะครับบอกเลยว่าการันตีครับนี่คือ safe zone สำหรับสายนักลงทุนครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับใต้คลิปนะครับหรือว่าปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปนะครับจะมีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนั่นคือ location บ้านหลังคาสีเขียวนะครับสกิดกันมาได้เลยนะครับและก็พิเศษเลยนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับก้าวขาเข้ามาวันนี้ครับ นี่ย้อนยุคนะครับสวยๆเลยนะครับเลือกไซส์ได้เลือกสโมสรได้ส่งตรงถึงหน้าบ้านทันทีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับส่วนวันนี้ครับสำหรับ 2 เมนูครับไม่ต้องคัดผมจัดมาให้แล้วครับแต่ก่อนอื่นเลยกันครับฝากส่งหัวใจส่งคอมเมนต์ครับบันทึกเป็นรายการโปรดครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการอัดคลิปต่อไปแล้วกันครับเราไปดูที่เมนูแรกกันก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับในศึกครับบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองเวลา 1:30ครับเป็นบิ๊กแมตช์ระหว่างทางด้านของนะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์เก่าอันดับที่ 1 ของตารางครับที่จะเปิดสนามแอลิอันอารีนารับการมาเยือนของทางด้านครับอาร์เบไลซิกอันดับ 7 นั่นเองนะครับผลงานดีด้วยกันทั้งคู่นะครับสามารถคว้า 3 คะแนนแรกนะครับในโปรแกรมนัดเปิดฤดูกาลครับบาเยิร์นมิวนิกอัดสตุตการ์ดมา2-1ส่วนฝั่งทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างอาร์เบไลซิกเจองานเบาครับอย่างซันเฮาเซนน้องใหม่ก็ถล่มไปแบบขาดลอยถึง4-2 มาตรฐานนะครับค่อนข้างดูดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้เปรียบไลซิกคือทางด้านของอาร์เบไลซิกสูญเสียกองหน้านะครับอย่างด้านเบนจามินเซโกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับเราดูสภาพความพร้อมกันหน่อยละกันเจ้าถิ่นครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกวันนี้นะครับก็ถือว่าจะขาดทางด้านของยามามูเซล่านะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างนอยเออร์ครับแนวรับเป็นทางด้านของอูบาเมกาโนยืนคู่กับโยนาธานตาครับวิงแบ็ก2ฝั่งเป็นโคลาดไลเมอร์แล้วก็โยซิฟสตานิซิสนั่นเองส่วนแดนกลางเป็นโจชัวคิมิดครับยืนคู่กับกอเลสกาแล้วก็แนวรุกน่าสนใจครับแข้งใหม่อย่างลุยดีอาร์ตครับที่คว้าตัวมาจากลิเวอร์พูลครับทางด้านของไมเคิลโอลิเซ่ทางด้านของแซกกานาบีและหน้าเป้าครับหัวหอกชาวอังกฤษอย่างด้านแฮร์รี่เคนนั่นเองครับที่จะพร้อมผนึกกำลังครับพร้อมล่าตาข่ายในค่ำคืนวันนี้ครับกล้าพูดถึงเนี่ยการ overlap ขึ้นไปนะสำหรับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกปีกค่อนข้างจี๊ดเลยนะในคืนนี้ครับส่วนฝั่งทางด้านของผู้มาเยือนอย่างไรซิกนะก็ถือว่านะครับทางด้านของแกนหลักวันนี้นะครับขาดเบนจามินเซโกก็จะส่งทางด้านของอดัมนูซ่านะครับลูอิสโอเปนด้าแล้วก็โยฮานครับบากาโยโกเป็น3ประสานแนวรุกตรงกลางเป็นชาบิซิมอนครับซาเวซาลาเกอร์แล้วก็ทางด้านของนิโคลัสครับซันวายนั่นเองนะส่วนแนวรับวันนี้ครับนำทีมโดยทางด้านของวิลเลียมออสบานดาวิสลอมนะครับทางด้านของลูเกบ้าแล้วก็ทางด้านของดีเติลบากูครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของปีเตอร์กูลักซีนั่นเองครับสำหรับ 11 รายชื่อตัวจริงของไรซิกครับส่วนคู่นี้เนี่ยสถิติการเจอกันนะครับถ้าเราย้อนกลับไปในเมื่อฤดูกาลที่แล้วในสนามอาริแอนอารีนานะครับก็ต้องบอกเลยว่าบาเยิร์นมิวนิกถล่มไลซิกไปแบบราบคาบเลยนะครับแวร์ซองกอมพานีวันนี้เนี่ยเปิดเกมรุกใส่ไลซิกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเอาในสถิติ ตลอด 6 ไฟต์หลังนะครับวันนี้กระแสมันค่อนข้างแรงผมว่าไลป์ซิกเนี่ยมาสู้เต็มที่อยู่แล้วนะขอแค่แบ่งคะแนนเนี่ยนะคือความสำเร็จของไลป์ซิกนะยังไงวันนี้ผมเชื่อว่าเกมรับของบาเยิร์นมิวนิกยังมีรอยรั่วอยู่นะครับยังไงวันนี้วัดใจครับเพดานกำแพงโอเวอร์ครับค่ำคืนวันนี้บาเยิร์นมิวนิกในสนามอาริอันอารีนาครับรับการมาเยือนของไลป์ซิกจะมีประตูรวมครับถึง 3 ตุงอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ครับส่วนเมนูต่อมาครับเราไปดูลอนดอนดาร์บี้แมตช์เลยแล้วกันครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลาตี 2ตรงเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดรองบ๊วยตารางครับที่จะเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมรับการมาเยือนครับของด้านสิงโตเงินครามเชลซีนั่นเองครับของเวเซนโซมาเลสกานะครับแชมป์โลกนะครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบนี้เพื่อนร่วมเมืองครับเดือดแน่นอนครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้ที่ลอนดอนสเตเดียมส่วนผลงานครับภาพรวมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดนหักปากกาเซียนครับเจอกับน้องใหม่ในนัดเปิดฤดูกาลซันเดอร์แลนด์ถล่มไปแบบขาดลอย3-0ครับส่วนฝั่งในด้านของผู้มาเยือนอย่างเชลซีถึงแม้ว่าจะเป็นการแบ่งคะแนนกับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์อย่างคริสตัลพาเลซก็ตามแต่ด้วยมาตรฐานของคริสตัลพาเลซเหนือกว่าเวสต์แฮมในทุกประตูครับส่วนแกนหลักวันนี้เนี่ยนะถ้าเอาตามตรงเลยเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะแกนหลักก็จะมีทางด้านของอาวาเลสแดนกลางโทมัสซูเชกนะมีทางด้านของฮัจจินะครับดียูฟแล้วก็ทางด้านของอารอนสวานนั่นเองครับวันบิสซาก้านะส่วนทางด้านของหน้าเป้าวันนี้เนี่ยจะเป็นคาลัมวิลสันแล้วก็ทางด้านของลูคัสปาเกต้ามีจาร์ลอตโบเวนที่คอยสอดแทรกขึ้นไปนะครับส่วนฝั่งทางด้านของเชลซีวันนี้นะครับบอกเลยว่าเต็มระบบแน่นอนครับถึงแม้ว่าจะขาดพวกทางด้านของรีไวคอวิลนะครับแต่บอกเลยว่าที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูครับแนวรับเป็นลิเจมไทโวชาโลบาครับทางด้านของนะครับอาเมียชิมปงแล้วก็มาคูคูเรยาครับยืนเป็นวิงแบ็กนะครับก็ถือว่าเป็นการไล่ pressing ขึ้นสูงจากริมเส้นเลยซ้ายขวานะครับส่วนแดนกลางเป็นมอยเซสไคเซโดครับยืนคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับเปลี่ยนจากรับกลายเป็นรุกได้รวดเร็วครับส่วนแนวรุกวันนี้โอ้โหเลือกไม่ถูกเนโต้ครับผมคิดว่าวันนี้น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโคปาเมอร์ครับแล้วก็ทางด้านของเอสเตวาวหน้าเป้าเป็นเจาเปโดครับและมีตัวสำรองอย่างเลียมดีแลบที่จะลงเป็น super sub นะครับลงมาล่าตาข่ายในคืนนี้ครับส่วนคู่นี้นะครับสถิตินะครับต้องบอกก่อนครับว่าในลอนดอนสเตเดียมฤดูกาลที่แล้วเวสต์แฮมคาบ้านแบบราบคาบเลยนะสู้เชลซีไม่ได้ครับฤดูกาลนี้เชลซีมาตรฐานดีขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่งอัดทางด้านของนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับในรอบชิงชนะเลิศชิงแชมป์สโมสรโลกไปครับวันนี้ครับวัดกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนแล้วครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังไม่ใช่คู่แข่งของเชลซีครับการไล่ pressing ที่ดุดันวันนี้จะเจาะเกมรับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดบุกจากทางด้านของเนโต้โคปาเมอร์นะครับและมีตัวจบอย่างเจ้าเปโดวันนี้ครับที่จะคอยสร้างสรรค์โอกาสนะครับยังไงวันนี้ครับเมนูที่ 2 วัดใจสิงโตเงินครามเชลซีครับค่ำคืนวันนี้ตลอด 90 นาทีครับมีโอกาสที่จะเบียดครับเก็บ 3 คะแนนเหนือทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในคืนนี้อย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลครับที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ชอบจัดขัดสวนครับส่วนพี่ท่านไหนครับที่อยากรับเมนูเพิ่มเติมครับมากกว่าหน้าช่องอย่าลืมนะพิเศษครับสำหรับพี่ๆที่ก้าวขาเข้ามาวันนี้ครับแบบนี้ย้อนยุคนะครับสามารถเลือกไซส์ได้เลือกสโมสรได้ส่งตรงถึงหน้าบ้านนะครับทำขั้นตอนไม่กี่นาทีครับและเดี๋ยวเราไป enjoy กันครับไปหาผลประกอบการด้วยกันในภัตตาคารแล้วกันครับปัดขวาหน้าช่องใต้รูปมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านเอาเข้าใจ นั่นคือ location บ้านหลังคาสีเขียวครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ